ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟืนเดอร์นะครับ วันนี้ก็ตอนเย็น วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาได้หญ้า สวน หลังบ้าน สามแยกกวนบุญหรือสามแยกเต่างอย ทางทิศใต้ของสามแยกเขต จังหวัด มุกดาหาร ซึ่งจะเป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดมุกดาหารกับสกลนคร บ้าน หัวสูง หมู่ห้า ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร และ บ้าน กวนบุญหมู่ห้า ตำบลจันเพ็ญ อำเภอ ตำบล จันเพ็ญนะครับ ตำบลเต่างอย อำเภอ เต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนคร เราก็จะได้ทุกวันนะครับ ตอนเช้า ตอนเย็น บางทีก็ตอน ตอนเช้า ถึงเที่ยง พักสองชั่วโมง ก็สิบสอง สิบสี่นาฬิกาก็ลงนะครับ แล้วก็เลิก สิบแปดนาฬิกานะครับ สิบแปด สิบเก้านาฬิกา เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จ ตอนนี้ก็ได้ คงเหลือประมาณสองงานนะครับ ก็เสร็จ โครงการนะครับว่าจะปลูกน้อยหน่า หรือ รองลงมาก็จะเป็นกล้วยนะครับ อันดับสอง อันดับหนึ่งคือน้อยหน่ามักเขียบนะครับภาษาอีสาน รองลงมาก็จะเป็นกล้วย น้ำว้า รองลงมาอันดับสามก็คือยางพารานะครับ ก็จะสามอย่างนี้ ส่วนพวกพริกมะเขือ เราก็จะปลูกแซมนะครับ แซมยางแซม ต้นมะเขียบนะครับหรือต้น น้อยหน่า หญ้านี้ก็จะหยาบนะครับไม่รู้ว่าชื่อหญ้าอะไร ในสวนนี้ก็จะปีหญ้า จินนารี หญ้าคอมมิวนิสต์ หญ้าคา และอีกหญ้าหนึ่งแล้วก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ ก็จะหยาบนะครับรากมันจะหยาบมากนะครับ เราต้องใช้จอบ คมๆสับและดึงออกนะครับถึงจะ ได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็ทำ ถ้าไม่ทำก็จะรกอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มโล่งแล้วนะครับเริ่มโล่ง เพราะว่าเราก็ได้ถางหญ้ามา ก็หลายวันนะครับ ผมมาจากโคกน้องนานะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า ตอนนี้มีแต่งานนะครับหลังจากออกพรรษาแล้วก็จะมี งานกฐิน อยู่เนืองๆนะครับ เพราะว่า วัดอยู่ในประเทศไทย ก็มีหลายวัดนะครับ ส่วนมากก็จะมีกฐินเกือบทุกวัดนะครับ กฐินนี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่ หลังออกพรรษานะครับหลังออกพรรษา หลังออกพรรษาสามสิบวันก็เขาจะเรียกกฐิน ถ้าสามสิบเอ็ดวันนี้เขาจะเรียกพระป่านะครับ ก็ฟังดนตรีนะครับ อ่าม่วนม่วนสนุกสนุกไปด้วยนะครับ ดูหมวดฟื้นเด้อนะครับได้ยาไปด้วย ถ้าไม่เหนื่อยก็มาลองเลยกันนะครับมาลองดูนะครับ จะเหนื่อยไหมนะครับ แต่ว่าผมว่านี่เหนื่อยกว่าวิ่งนะครับวิ่งนี่ไม่เหนื่อย เพราะว่ายกแต่เท้าสองขานะครับเท้าซ้ายเท้าขวา ครับอันนี้ก็ ยกจอบนะครับยกจอบ ทีนี้เราก็ใช้ดนตรีนะครับ ดนตรีพื้นเมือง ประกอบนะครับ เพื่อจะไม่ให้ เงียบเกินไปนะครับ เพื่อจะให้ท่านผู้ฟังผู้ชม ได้ฟังดนตรีไปเลาะไปเลาะ ไปด้วยนะครับจะไม่ได้เหนื่อย